สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว warisa wikasilp รหัส 55543206073-2 ค่ะ วันนี้นะคะจะมาอธิบายเรื่องฟังก์ชันส่งผ่านอาร์เรย์ค่ะ เนื้อหานะคะ ทบทวนเรื่อง pointer pointer array ฟังก์ชัน dynamic array ค่ะ ทบทวนเรื่อง pointer นะคะ ค่ะ pointer นะคะ คือตัวชี้ซึ่งมีลักษณะเด่นของ operator ในภาษา C ค่ะ มีประโยชน์ในการจัดการข้อมูลแบบ Dynamic Data Structure นะคะ ตัวแปรชนิด pointer จะเก็บค่าที่อยู่ของหน่วยความจำค่ะ แตกต่างกับตัวแปรชนิดอื่นที่เก็บค่าความจริงค่ะ รูปแบบนะคะ จะเป็นการชนิดข้อมูล ตามด้วย pointer ตัวแปรค่ะ หรือว่าจะเป็นชนิดข้อมูล pointer แล้วก็ตามด้วยตัวแปรค่ะ นะคะ มาดูกันค่ะ ทบทวนเรื่อง pointer นะคะ มาดูโค้ดกันค่ะ ค่ะ นะคะ int มาดูที่ main นะคะ int pointer a คือ dynamic ค่ะ int var คือ static ค่ะ และ a เท่ากับ ampersand var คือให้ a ไปชี้ที่ var ค่ะ นะคะ สั่ง print print นะคะ จะ print ได้ 10 ตาม var ค่ะ ค่าที่กำหนดจะอยู่ที่ var นี้นะคะ ค่ะ ก็จะปริ้นออกมาค่ะ ตามตัว var ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ค่ะ ก็จะปริ้นที่ pointer จะชี้ที่ pointer a เท่ากับ 30 ก็จะปริ้น 30 ออกมานะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ pointer array ค่ะ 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 จะมีการประกาศตัวแปรและจองพื้นที่ค่ะ ก็ int pointer a แล้วก็ 3 ค่ะ ค่ะ ก็จะเก็บใน a 0เท่ากับ x 0 จะชี้ที่ x ค่ะ อันนี้ a 1 ampersand y ก็คือ 1 จะชี้ไปที่ y a 2เท่ากับ ampersand z 2 จะชี้ไปที่ z นะคะ ค่ะ ก็จะประกาศตัวแปรตามนี้ค่ะ ก็นะคะ ก็จะปริ้นออกมาตามรูปค่ะ ค่ะ pointer หนึ่งตัวที่ชี้ array ไม่จำกัดแถว แถวละ 3 คอลัมน์ค่ะนะคะ วิธีประกาศวิธีใช้นะคะ จะมี 2 แบบค่ะ ก็คือ int pointer a เท่ากับ 3 หรือ a เท่ากับ new int n 3 ค่ะ จะประกาศค่ะ คอลัมน์จะนับจาก 0 1 2 ก็คือ 3 ที่เราจองไว้นะคะ ค่ะ pointer หนึ่งตัวที่ชี้ array ไม่จำกัดแถวแถวละ 3 คอลัมน์ค่ะ จะเขียนโค้ดอย่างนี้นะคะ คือค่ะประกาศตัวแปรเป็น int main นะคะ ค่ะ ก็ประกาศการจองพื้นที่นะคะ a นี้จะเท่ากับ เท่า3 3จะประกาศ 3 กับ 5 ค่ะ ในการจองแถว row กับคอลัมน์นะคะ ค่ะ ปริ้นค่าจากตรงนี้นะคะ g เท่ากับ ab ค่ะ นะคะ แล้วก็นำค่ามาวนลูปในลูป for นี้นะคะ ค่ะ g นะคะ จะเปลี่ยน g ให้เท่ากับให้จะเปลี่ยน g มาประกาศใน j ตรงนี้นะคะ ค่ะ เรามาดูเรื่องต่อไปกันเลยค่ะ pointer function ค่ะ ค่ะ pointer function นะคะ จะเป็นการเก็บค่าค่ะ ตัวแปร b จะเก็บค่าใน value นะคะ แล้วก็ค่าใน value ตัวแปร pointer a จะเก็บค่าใน 1,000 ใน value ค่ะ pointer pointer p จะเก็บค่าใน 1002 ค่ะ นะคะ จะเป็นอย่างนี้ค่ะ b เก็บค่าใน value 10 ใน value คือ 10 ค่ะ แล้วก็ pointer pointer p ก็จะเอาค่าของ b ใน address มาเก็บใน pointer a ค่ะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็จะนำค่า address ของ pointer a มาเก็บค่าใน pointer pointer p ใน value ค่ะ ใน address ที่ใน address 1,400ค่ะ จะซ้อนๆกันค่ะ ถ้าสมมติว่า pointer pointer p นะคะ เปลี่ยนทั้งหมดก็จะเปลี่ยนด้วยค่ะ ค่ะ ค่ะ นะคะ มาดูโค้ดกันค่ะ นะคะ เหมือนอันเมื่อกี้ค่ะ ถ้าสมมติว่าเราสั่งอันสุดท้ายนะคะ ก็เราจะมาปริ้นค่าตรงนี้ค่ะ คำสั่งปริ้นอันสุดท้ายก็จะเป็นอันนี้ค่ะ ก็สั่ง a เท่ากับ 10 ก็จะมาเก็บในที่ pointer p เท่ากับ ampersand a ampersand a ก็จะเก็บใน pointer pointer p เท่ากับ ampersand b ก็จะ print pointer pointer p ก็จะเท่ากับ 10 ค่ะ ค่ะ pointer function นะคะ ก็จะประกาศเป็น int address นะคะ ค่ะ ก็จะประกาศ int x แล้วก็ int y ค่ะ เป็นการเก็บตัวแปรค่ะ นี่ค่ะ operation นะคะ จะเป็นการตัวรับตัวแปรค่ะ ก็คือรับตัวแปรจาก address add นะคะ อันนี้คือใส่ pointer ที่ฟังก์ชันนะคะ เพื่อจะปริ้นค่าออกมาตรงนี้ค่ะ ค่ะ ตามรูปนะคะ ค่ะ Dynamic Array ค่ะ Dynamic Array นะคะ มีการที่มาจาก int เท่ากับ 5 ค่ะ 5 นี่คือจองหน่วยความจำค่ะ คือ 0 1 2 3 4 ค่ะ ก็จะเป็นตามนี้นะคะ ที่มานะคะ ก็เพราะไม่รู้ว่าต้องการใช้พื้นที่เท่าไหร่ค่ะ ประกาศตัวแปรล่วงหน้าเยอะๆก็ไม่ได้นะคะ ดังนั้น pointer จึงมีทางออกคือ ให้ array มีสมาชิกกี่ตัวก็ได้ โดยการเอาไปจองหน่วยความจำค่ะ ดังนี้ค่ะ ค่ะ ก็จองอย่างนี้ค่ะ int pointer b ก็ หรือประกาศได้เป็น ก็ต้องจองพื้นที่ในการประกาศว่า b เท่ากับ new int วงเล็บ n ค่ะ n คือจำนวนที่เราจะจองนะคะ ไปจอง address ค่ะ b จอง address ค่ะ ค่ะ นะคะ นี่ค่ะ Dynamic Array นะคะ จะมี 2 มิติค่ะ มีลักษณะดังนี้ คือ int เท่ากับ pointer pointer c c เท่ากับ new int mn ค่ะ นี่คือแบบที่ผิดนะคะ เรามาดูแบบที่ถูกต้องกันนะคะ แบบที่ถูกต้องนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ int pointer pointer c c เท่ากับ new int n เท่ากับ 4 ค่ะ มีการจองพื้นที่ไว้นะคะ เพราะว่าสังเกตได้จากตรงที่มี pointer ค่ะ จะมีการยืดหยุ่นได้ค่ะ คือตรงนี้นะคะ ค่ะ Dynamic Array นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ นี่ค่ะคือการจองพื้นที่ array 2 มิตินะคะ ก็คือ 3 นี้เป็น row ค่ะ อันนี้ 4 นี้เป็นคอลัมน์ค่ะ ค่ะ การจองพื้นที่คอลัมน์นะคะ ก็จะเป็น 0 1 2 3 row นะคะ ก็จะเป็น 0 1 2 ค่ะ อันนี้แบบ 2 มิตินะคะ มาดูแบบการสร้าง 1 มิติเป็น 2 มิติ โดยการตัด array เอามาต่อกันค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ตามรูปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเมื่อนำเอา array ขนาด 2 12 มาแทน array 3คูณ4ค่ะ ก็จะเป็นดังรูปนี้นะคะ การสร้างก็คือ int pointer a a เท่ากับ new int 3คูณ4ค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นลักษณะการทำงานค่ะ อันนี้แบบ 2 มิติค่ะ อันนี้แบบ 1 มิตินะคะ ค่ะทำรูปเลยค่ะ ค่ะ เราเขียนโปรแกรมกันนะคะ ค่ะ Dynamic Array คือการจองพื้นที่ในการใช้งานนะคะ ค่ะ แล้วก็จะมาประกาศค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ main ของเรานะคะ อันนี้คือ int ในนี้ในฟังก์ชันค่ะ อันนี้ int กับ row นะคะ รับค่าไม่ได้ค่ะ ต้องเปลี่ยนเป็น array ก่อน ต้องมี pointer เป็นตัวชี้นะคะ ค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ ค่ะ ค่ะ นี่นะคะ เราต้องมี pointer ในการชี้ค่ะ ในการชี้ row ค่ะ ประกาศ a เท่ากับ pointer ซะนะคะ เนี่ยค่ะ a เท่ากับ pointer ค่ะ เพื่อจะได้ประกาศให้ a ชี้ไปที่คอลัมน์นะคะ ค่ะ เราเขียนโปรแกรมกันนะคะ ในตัวอย่างที่ 1 นั้น คอลัมน์ยังดูวุ่นวายนะคะ ดังนั้นเราจึงต้องแยกงานเฉพาะอย่างค่ะ ให้เป็นฟังก์ชันจะดีกว่านะคะ ในการเก็บข้อมูลค่ะ มี 2 แบบค่ะ ค่ะ จะลดโค้ดนะคะ โดยการแยกเป็นฟังก์ชันค่ะ มี 2 แบบนะคะ แผนที่ 1 กับแผนที่ 2 ค่ะ อันนี้คือประกาศ a ก่อนค่ะ อันนี้ และอันนี้จะประกาศ แผนที่ 2 คือจะประกาศ a ในฟังก์ชันค่ะ ค่ะนะคะ สังเกตได้จาก array ขาออกค่ะ เหมือนเป็น pointer 1 ระดับอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นเราจึงเอาข้อมูลออกจะต้องมีมากกว่า 1 ระดับค่ะ อันนี้คือ a 1 ระดับนะคะ ค่ะ เนี่ยนะคะ เรานำข้อมูลเข้าเนี่ย ต้องการเข้านะคะ ก็ต้องตัวแปรจะเป็น arr ที่อยู่ใน main ค่ะ จึงต้องใช้ pointer a ค่ะ pointer a ค่ะ เนี่ยค่ะ ตามนี้ค่ะ ค่ะ นะคะ ในฟังก์ชันนะคะ a เท่ากับ a นะคะ จะเท่ากับ ampersand arr ใน main ค่ะ pointer a นะคะ จะเท่ากับ arr ใน main ค่ะ row ในฟังก์ชันนะคะ จะเท่ากับ ampersand r ใน main ค่ะ แล้วก็ pointer row นะคะ จะเท่ากับ r ใน main ค่ะ ค่ะ การเขียนแบบที่ 2 นะคะ เป็นแบบ value ค่ะ value นะคะ แบบที่ 1 นะคะ แบบที่ 1 นี้คือ แบบที่ 1 คือ difference นะคะ คือต้นทางเปลี่ยนปลายทางเปลี่ยนค่ะ แต่ว่าแบบที่ 2 คือ ใช้แบบที่สองคือ ปลายทางเปลี่ยนต้นทางไม่เปลี่ยนค่ะ ค่ะนะคะ การใช้งานนะคะก็คือจะมีการจองหน่วยความจำไว้ก่อนค่ะ คือ a เท่ากับ new int pointer row แล้วก็ pointer pointer column นะคะ ค่ะ ดังนั้นจึงเนี่ยค่ะ ประกาศไม่เหมือนเดิม แล้วก็มีการ return ค่า a กลับไปใช้อีกรอบค่ะ ค่ะ นะคะ ตามนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็จบการนำเสนอ ฟังก์ชันส่งผ่านอาร์เรย์เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ